ครับ
เมื่อนี่เอ็นเฮามาติดตามผลงานโสมแดงนะคะ ที่ใส่กับมังนาวนะคะ ฉีดพ่นนะคะ เวลามันออกดอกจะมา สัมผัสคุณน้ำชัยเนาะค่ะ คุณน้ำชัยอยู่บ้านใดเนาะค่ะ
บ้านโนนตะผาครับอำเภอเซกา <laughs> อำเภอเซกาครับบึงกาฬครับผม
อันโสมแดงนี่วิธีใส่นี่ใส่จังไดค่ะ ใส่กับมังนาวค่ะ
โสมแดงนี่ผมจะใส่ฝาทางในนี่ครับฝาในนี่ฝาหนึ่งต่อน้ำ16 ลิตรครับผมปีภายหลังนะครับต่อฝานี่เด้อ ฉีดพ่นหมากไม้เขาทุกชนิดครับจะเป็นหน้าเขาเป็นหมากไม้ฉีดพ่นได้เลยครับผม
อ๋อใส่กับหมักนาวนี่ใส่ตอนใดเนาะค่ะ อันคือว่าตอนมันออกดอกคือตอนใดที่เฮาฉีดพ่นที่หมากดกๆนี่ค่ะ
ครับผมจะใส่ตั้งแต่เริ่มดอกเริ่มจับนะครับเสียพ่นเลยครับผม เบิ้งบักนาวแต่ละพ่วงแต่ละนี่ครับผม เป็นจักเท่าไรโลขนาดไข่เบอร์0นะนี่ก็ไข่เบอร์0นี่ครับบักนาวครับผมบักนาวหน่อยบักนาวแป้นเท่านี้ครับ
ค่ะอู้สะอ่อนแห้งคุณนะหมักนาวพ่วงหนึ่งเป็น10หน่วยเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ ผลงานโสมแดงของเฮานะคะนี่ค่ะ เบิ่งพ่วงหนึ่งน่ะ10หน่วยค่ะ บางพ่วง12หน่วยก็มีเนาะค่ะเนาะคุณใบเขียว
ต้นนึงได้เป็นหลายร้อยโลเลย
ค่ะ ต้นงามันจะแตกออกดีเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะคือผลงานโสมแดงเฮาชีวภาพ 100% ค่ะ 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 น่ะพ่วงหนึ่งพ่วงหนึ่งน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆหน่วยทอไข่ห่านนี่ค่ะสะอ่อนแห้ง สวนหมักนาวคุณน้ำชัยค่ะค่ะ ผลงานของโสมแดงเฮาเนาะค่ะเนาะ เวลามันออกดอกค่ะ ออกดอกเฮากะฉีดพ่นเลยหมากจะจับดกดีค่ะ จะเปรียบเทียบให้เบิ้งเด้อค่ะ เด้อกับไข่ค่ะหน่วยไข่กับหน่วยหมักนาวเนาะค่ะเนาะ
ที่เป็นไข่เบอร์0ครับผม
นี่ค่ะไข่เบอร์0กับหน่วยหมักนาวเบิ้งพ่วงนี่มี10กว่าหน่วยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะโสมแดงสนใจ ติดต่อได้ไสค่ะ คุณน้ำชัยเบอร์โทร
ติดต่อ 063 035 7656 ครับ
ค่ะ ติดต่อสอบถามได้เด้อค่ะ เด้อชีวภาพ100%ค่ะโสมแดงค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ